บ้านพักตากอากาศติดคลองท่าเคย ขนาดเนื้อที่1ไร่1งาน มาในราคาพิเศษ จาก 4,600,000 บาท เหลือเพียง 3,900,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขวัญอยู่ที่ตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ
วันนี้จะพามาดูบ้านพักสไตล์รีสอร์ทติดลำน้ำห้วยท่าเคย
แล้วเนื้อที่นะคะไม่ได้ใหญ่มาก1ไร่1งาน
กำลังดีสวยๆเลย
จับต้องได้นะคะแต่รูปทรงแปลงเนี่ยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลย
ด้านในเป็นไงเดี๋ยวพาไปดู
ดูจากตรงเริ่มต้นเลยเห็นไหมคะ
นี่ทางเข้าซุ้มไม้ไผ่สวย
อะไรเนี่ยมาก
ๆบรรยากาศร่มรื่น
บรรยากาศ แบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าทำรีสอร์ทโฮมสเตย์
เหมาะเลย
เหมาะมากๆ
เพราะว่าตัวบ้านนี้เองเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะเรือหลังเล็กอยู่ท้ายอยู่ติดแม่น้ำแบบสี่หลัง
มี สี่หลังเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
พาไปดู
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะก็มีอีกนะคะหลัง
3ห้องนอน4ห้องน้ำ
ทำไมถึงมีถึง4ห้องน้ำล่ะ
คือแบบไม่ต้องแย่งกันไงห้องน้ำไปเยอะไม่ต้องแย่งกัน
เพราะว่าที่นี่นะคะเหมาะสำหรับที่จะทำรีสอร์ทเลยหรือสัมมนาเลยนะคะที่นี่เหมาะมากๆ
ใช่ ก่อนไปด้านหน้านี่จะมีศาลาพักผ่อนให้นี่
ตรงนี้นะคะมาดูนี่กันนิดนึง
ร่มเย็นร่มเย็น
นี่เลยค่ะโอ้โหนี่
ช่วงเย็นๆจิบน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะโอ้โหเหมาะเลย
<laughs> เก๊กฮวยมีฟองโอเค
โอเค
ได้เลยนะคะ
แต่ก่อนจะพาไปดูตัวบ้านเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังที่ว่าติดห้วยก่อน
เราไป เพราะว่าริมน้ำสวยมาก
สวยมาก
มีฝายชะลอน้ำเสียงเพราะมากเลยนะคะ
เพราะ แล้วตลอดทางที่จะพาไปเนี่ยเขาเทคอนกรีตไว้หมดเลยเห็นไหม
เนี่ยค่ะตลอดทางเดินเนี่ย
เทคอนกรีตไว้หมด
แล้วก็ลักข้างบ้านหรือต่างๆนี่ก็เป็นคอนกรีตหมดเลยนะ
ทางเดินรอบๆก็คอนกรีตหมดเลย
ใช่แล้วก็ต้นไม้เนี่ยโตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะที่เราเดินเนี่ย
โอ้โหสวยงาม เป็นไง
ไม่เจอแดดเลยอะ
ไม่เจอแดดเลยตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง
ร่มมากๆนะแล้วก็อากาศดีดูหนึ่งเนี่ยไผ่
ร่มรื่น เป็นไง
ซุ้มเหมือนซุ้ม
ซุ้มทางเดิน
ซุ้มทางเดินโอบมาอย่างนี้เลยเนี่ยค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่เหลือให้นะสำหรับใครที่อยากปลูกนู่นปลูกนี่
ก็จะมีตรงนี้นะคะ
ด้านข้างนี่
ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลานสนาม
เวลาสนามสามารถมาปลูกต้นไม้เพิ่มได้
หรือว่าใครอยากจะมาไว้สำหรับเป็นลานกลางเต็นท์
ก็ได้อีกเช่นกัน
ตรงนี้มาจัดสวนนะคะมาปูหญ้าเนี่ยตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะคะได้เลยนะ
แล้วส่วนนี้จะมีลานจอดรถไว้ให้
นี่ตรง
นี่เป็นไงกว้างๆจากตาเปล่า
จอดได้กี่คัน 5คันไหม
5คันจอดได้อยู่
เนี่ย1 2 3ประมาณ5คันได้
5คันจอดได้เลย
ตลอดที่เราเดินมาเนี่ยค่ะก็เป็นคอนกรีตนะคะเทไว้อย่างหนาเลยเหมือนกัน
อย่างหนาอ่ะเริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าในเครื่องนี่จะได้ยินหรือเปล่า
จะได้ยินหรือเปล่า
นะคะ
อันนี้นี่เป็น
เรือน
ที่บอกกระท่อม
เขาเรียกอะไรนะจะบอกว่าเป็นบ้านพัก
บ้านพักเป็นบ้านไม้
เนี่ยค่ะมี4หลังนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำจะมีห้องน้ำแยกไว้2ห้องนะครับ
ใช่ค่ะก็คือตรงเนี้ยค่ะโซนเนี้ยก็ใช้ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมต้องบอกก่อนไอตัวบ้านพักเนี่ยขนาดมันอยู่ประมาณ3 คูณ 3 เมตร
3 เมตรคูณ 3 เมตรแล้วก็มีระเบียง
ระเบียงมาสักเมตรหนึ่ง
ประมาณระเบียงยื่นออกมาเนี่ยค่ะตรงนี้
นี่
ก็คือเป็นส่วนตัว
เป็นส่วนตัว
ใช่
เดี๋ยวพาดูอีก3หลัง
ตรงนี้ก็จะปลูกไผ่ไว้ให้ร่ม
เย็นโหลมพัดเย็น ส่วนนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรอะศาลาอเนกประสงค์ได้ไหม
จริงๆมันเป็นเรือนพักได้เลยนะคะ
ตรงเนี้ยเขามีโต๊ะยาวให้
ตรงนี้เอาไว้สำหรับนั่งไอ้นี่ได้เลยค่ะ
ทำเป็นเวทีได้เผื่อใครอยากร้องคาราโอเกะเป็นเวทีได้แบบจัดกิจกรรมอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะตรงนี้ก็มีโต๊ะยาวไว้ให้นี่เป็นไง
แต่จะบอกว่าตรงเนี้ยนะคะเขาก็ทำไอ้นี่ไว้ให้
ดาดปูนไม่หมดเลย
เนี่ยค่ะเนี่ยทำปูนนะคะดาดปูนไว้ให้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่าย
ง่าย
ง่ายนะคะ
ครับผม
เนี่ยมาเดี๋ยวพาลงข้างล่างนิดนึง
นี่เดี๋ยวพาดูก่อนนี่อีก3ห้องอยู่ด้านนี้เห็นไหม
อ๋อมา
นี่
อันนี้นะคะ1เรือน
2เรือน3เรือน
นู้น4
เป็นไงบรรยากาศดีโอ้โหเสียงน้ำเสียงท่า
แล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถมองเห็นคุ้งน้ำทางฝั่งนู้นได้ด้วย
ถ้าจากมุมนี้นะเดี๋ยวพาดูมุมนู้น
เดี๋ยวเราลง
เดี๋ยวลงมาข้างล่างเดี๋ยวพาดูไปข้างล่าง นี่เขาก็มีทำบันไดไว้ให้เรียบร้อย
มา
พี่ขวัญรบกวนนำนิดนึง
มา
เริ่มได้ยินเสียงน้ำดังชัดขึ้นแล้ว
นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นหาดทรายนะคะ
ใครมีมาก็สามารถลงเล่นน้ำตรงนี้ได้เลย
อยากจะบอกว่านู้นนั่นตรงจุดนู้นนะคะ
เสียงก็จะมีฝ่ายชะลอน้ำเห็นเนี่ย
เห็นวิวภูเขามีฝายชะลอน้ำหรือว่าเราจะเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำในส่วนนี้
ได้เลย
ตรงนู้นก็เหมือนกันนะคะมีโขดหินนั่นนะคะเราสามารถลงเล่นได้หมดเลย
เป็นยังไงชอบไหมเอ่ย
บอกว่าตรงจุดนี้นะคะเหมาะกับอะไรได้บ้างเนี่ย
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยทำเป็นรีสอร์ททำเป็นโฮมสเตย์ได้
หรือบางคนนะที่เป็นครอบครัวใหญ่เป็นบ้านพักตากอากาศได้สบาย
สบายสบายมีหลายคนก็คนละหลังละหลังเลย
ใครเป็นหัวหน้างานอยากมีเก็บเอาไว้แบบว่าให้เป็นสำหรับการสัมมนาของลูกน้อง
ได้เลย
แล้วมีจัดกิจกรรมทำนู่นนี่นั่นที่นี่ก็เหมาะสม
ก็เหมาะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้เลย
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นนะคะบ้านคาเนี่ยมีคลองท่าเคยสวยๆ
แบบนี้เลย
อาหารการกินหาไม่ยากนะ
หาไม่ยากด้วย
เพราะฉะนั้นอะตรงเนี้ย อยากให้เข้ามาดูกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนที่เป็นข้างในบ้านต่อ
อ่ะ
ตามไปเลยครับ
ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนของตัวบ้าน
ครับผม
มี3ห้องนอน
4 ห้องน้ำ
4ห้อง 4ห้องน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม
ไป แล้วตรงนี้บอกได้เลยประตู
บอก ใหญ่โต
ต้อนรับ แอนแอนแอน ต้อนรับ
เปิดมาจะมี
เชิญนะครับ
ห้องโถงกว้างๆเลย
โถงนี้เป็นโถงกว้างๆ
ตรงนี้นะถ้าใครไม่ชอบก็สามารถดัดแปลงทำเป็นพวกห้องประชุมเป็นอะไรได้เลย
ใช่เพราะว่ามีพื้นที่เหลือๆนะคะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูต่อไปตรงจุดนี้
เหลือๆเลย
ตรงนี้จะมีตรงด้านนี้ก็เป็นห้องนอน
ห้องนอน2ห้อง ด้านนี้ด้านนี้อีก1ห้อง
ที่จะบอกว่า4ห้องห้องน้ำ4ห้องมาดูก่อน
ครับ
บอกว่าทำไมถึงจะต้องเป็นลักษณะของที่ประชุม1 2 3 4ห้องน้ำเรียงกันเลยค่ะ
แบ่งไว้แล้วนะเป็นห้องอาบน้ำ2ห้องห้องขับถ่าย2ห้อง
ใช่ นะคะ
แบ่งไว้ให้แล้ว
เลยบอกว่าเหมาะสำหรับการสัมมนา
แล้วนี่ก็เป็น
แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราพาดูห้องนอนห้องแรกก่อน
ห้อง เชิญจ้า
นี่นะครับ
นี่
ห้องนี้ก็จะมีแอร์ให้1 ตัว
มีแอร์ให้ทุกห้องเลย
โอเคนะคะแล้วก็ตรงนี้
นี่เป็นไง เปิดมากไป
เปิดได้
เห็นบรรยากาศในสวนได้อะไรได้ครับผม
นี่ห้องแรกนะครับ
เชิญห้องต่อไปครับ
ปุ๊บ มาห้องต่อไป ห้องที่2
ห้องที่สองลักษณะเหมือนกันเลย
เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะก็เปิดนี่ได้เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้จะมีหน้าต่างสองด้าน
นะคะแล้วก็มีตู้ไม้
มีตู้ไม้ให้ด้วย
ใหญ่ๆอย่างนี้นะให้อีกนะคะแล้ว
แล้วก็เปิดไป
ห้องนี้ก็คือเรามองเห็นครัว
เห็นครัวหลังบ้าน
เดี๋ยวเราพาดูห้องนอนก่อนเดี๋ยวพาครัวทีหลัง
ครับผม ห้องสุดท้าย
ก็เป็นฟากนี้เลยนะ ปึ๊บ ห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องอื่นเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีนี่ครับ
มีหน้าต่างมีอะไรให้เหมือนเดิม
เหมือนกัน
แต่ห้องนี้จะเห็นวิวมากกว่าจะเห็นวิวในสวนเห็นวิวหลังบ้านเยอะกว่า
ที่ชอบป่ะ
สุดท้ายครับสุดท้าย เป็นห้องครัว
ตรงนี้เรียกว่าโถง
โถงกลางโถงทางเดินแต่กลางแล้วกัน
จะบอกว่าทางเดินกว้างมาก
กว้างกว้าง
จนเราจะไปเรียกว่าโถงจริงๆคือทางเดินที่กว้างมากโอเคค่ะแล้วก็มีบังตาให้นิดนึง
วางตา ทางเจ้าของเขาก็ต่อเติมทำเป็นชั้นวางหิ้งพระ
ตรงนี้มันอยู่ที่เราจะ
ออกแบบใหม่
มาออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ
ได้เลย
นี่คือครัว
ห้องครัว
นี่เลยครับ
เป็นครัวสไตล์แบบ
กว้างๆ
กว้างๆไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีพอดี
พูดถึงก็สามารถที่จะเป็นครัวที่ทำต้อนรับคนได้หลายคนเลยนะคะ
ได้ระดับหนึ่ง
แล้วจุดนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมออกไปด้านหลังได้ไปเดี๋ยวเราไปกัน
นี่เลย
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใคร มาแล้วอยากจะทำเป็นลานซักล้างตรงนี้ก็ได้
ก็ได้เลย
หรือว่าจะเป็นที่กินข้าวตั้งโต๊ะอะไรข้างล่างนี้ก็ได้อีกเหมือนกัน
ได้อีกเหมือนกันตรงนี้จะเป็นมีสวนมีอะไรต่างๆนี
จะบอกว่าตร่งเนี้ย สามารถที่จะที่ตอนแรกแนะนำว่าทำเป็นลานกลางเต็นท์
ครับผม
ตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือมันเชื่อมออกมาถ้าเกิดทำเป็นลานกลางเต็นท์มันก็จะเป็นลานโล่งๆมองดูสวย
ครับ โล่งๆเลย ดูสวยเลย
อยู่ที่ว่าเราจะเอาไว้ทำอะไร
ครับผม
ถ้าเป็นบ้านก็เอาไว้ทำปลูกพวก
พืชผักสวนครัว
แต่ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นลักษณะของสไตล์รีสอร์ท
อ่า
ก็ทำลานกลางเต็นท์เพิ่มได้
ได้เลยโอเค
แล้วก็บอกว่านี่
อุ้ยแทงน้ำแทงเบิ่มเทิม
กี่พันลิตรนี่
โอ้โห น่าจะเป็นหมื่นลิตร
อยากบอกว่าตรงเนี้ยเขาอะ ทำเอาไว้สำรองไว้สำหรับเหมือนรีสอร์ท
ครับผม
เขาตั้งใจเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นน้ำสำรองหรือว่าระบบน้ำต่างๆเนี่ยคือเขาทำไว้เหมือนกับเพื่อรองรับการทำรีสอร์ท
ใช้ทำสำหรับการใช้น้ำเยอะๆเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเรามองว่าสำหรับใครที่เป็นหัวหน้างานอยากทำสัมมนา
ครับ
ตรงจุดนี้รองรับได้ทำกิจกรรมได้
รองรับได้ ได้เลย
ริมน้ำนะคะก็มีห้องพักให้ต้อง4ห้องเนาะ
ได้เลย ครับผม
แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
หรือว่าจะพักเฉพาะข้างบนนี้
ก็ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้บอกมีกี่ห้องนะ
3ห้องนอน4ห้องน้ำโอ้โห
เห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกได้เลยอยู่ที่เราเลือกเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราฟาดไปข้างหน้ากันดีกว่า
ไปเจอหน้าบ้านครับ
ไป เดี๋ยวขอสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
ก็คือที่ดินแปลงเนี้ยเนื้อที่1ไร่1งานเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4
ครับผม
จ.มาในราคาพิเศษเพียง3,900,000 บาท แล้วก็ตรงเนี้ยมีบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง
ครับผม3ห้องนอน4ห้องน้ำ
แล้วก็
เป็น
ด้านท้ายที่ติดลำน้ำอันนั้นมีบ้านพัก4หลัง
มีบ้านพักอีก 4หลัง
แล้วก็2ห้องน้ำ
2ห้องน้ำ
อันนี้คือแยกห้องน้ำไว้ด้านนอกใช้รวมกันนะคะใครที่สนใจนะที่ดินแปลงนี้มาแบบอย่างสะดวกสบายเลยนะคะตลอดเส้นทางเนี่ยเป็นทางลาดยางกริบมาตลอดเลยนะคะ
ครับผม กิ๊บเลย
มาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ140กิโลเราว่าจะขนส่งสายใต้นะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดคนอื่นใกล้กว่านี้ก็ใกล้กว่า
ลองจับระยะทางดูแล้วกัน
แล้วเราเน้นสุขภาพเป็นหลักโรงพยาบาลสวนผึ้ง
ครับผม
12 กิโล
แล้วใกล้ๆมีไหมใกล้ๆ
อนามัย
อนามัย
อนามัยแถวๆนี้นะคะ3 กิโลอนามัยหนองน้ำขุ่น
โอ้
เพราะฉะนั้นนะ
เจ็บป่วยฉุกเฉินแวะอนามัยก่อนได้
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ
เรียบร้อย
เขาเรียกอะไรนะเป็นชุมชนเล็กๆหนึ่งชุมชนนะคะ
แล้วตลาดไกลไหมครับตลาด
ตลาดไม่ไกลนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นตลาดเน้นสวนผึ้งเป็นหลัก
ครับผม
ก็คือ12 กิโล
อ่า
นะคะตลาดใหญ่ตรงนั้นมีไม่ว่าจะเป็นอะไรนะตลาดนัดมีเกือบทุกวัน
โลตัสมีเซเว่นมีอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่นะคะ
โอเคสำหรับใครที่สนใจนะฮะเหมือนเดิม
ใช่
ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนี้
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมและพี่ขวัญขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ